นี่คือเหตุการณ์หลบหนีออกจากคุกอย่างแท้จริงที่สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งสหรัฐอเมริกา อาชญากรสองคนถูกจำคุกตลอดชีวิต ใช้ประโยชน์จากท่อไอเสียของเรือนจำ เขื่อนเปิดถนนยาว สองร้อย เมตร หลบหนีได้สำเร็จ เรือนจำคลินตันปลอดภัยที่สุด หลังจากเหตุการณ์นี้ถูกค้นพบผ่านการสอบสวน หลังแหกคุก เรื่องราวที่ซ่อนอยู่ของชายและหญิง ห้องขังชั้นสองมีอาชญากรชื่อริชาร์ด รูปภาพที่เขาวาดนั้นเหมือนกับของจริงทุกประการ เพราะจุดแข็งนี้ ริชาร์ดได้รับการดูแลโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเรือนจำยีน ช่วยให้เขามีชีวิตที่อ่อนโยนในคุก นักโทษในห้องถัดไปชื่อเดวิด บุคคลนี้เชี่ยวชาญเครื่องจักรทุกประเภท ในห้องเย็บผ้าเขาทำได้ดี ได้กลายเป็นผู้ช่วยอันทรงพลังของจอย แต่จอยเป็นผู้หญิงที่ป่วยด้วยความรักทั่วไป แม้จะอายุ ห้าสิบ ปีแล้วเธอยังคงมีความฝันที่จะเป็นหญิงสาว แต่สามีของเธอเป็นผู้ชายแห้งๆที่ไม่เข้าใจใจผู้หญิง ชีวิตอันแสนเรียบง่ายนี้ทำให้จอยรู้สึกเบื่อ มีคำกล่าวว่าผู้หญิงที่ไม่มีความรักนั้นอันตรายที่สุด เพื่อแสวงหาสิ่งกระตุ้น เธอแอบมีความสัมพันธ์ที่ผิดกฎหมายกับเดวิด การกระทำเล็กๆน้อยๆของคนสองคนยังไม่สามารถผ่านคนร้ายในคุกไปได้ เดิมทีริชาร์ดเป็นเพียงคนสัญจรไปมาเพื่อมองหาละคร แต่เพราะการค้นพบโดยบังเอิญนี้ทำให้เขาตระหนักว่าคนสองคนนี้เป็นประโยชน์ต่อเขา สาเหตุมาจากการตรวจสอบอย่างกระทันหันในเรือนจำ เมื่อรู้ว่าการเคลื่อนย้ายเม็ดสีออกไม่สามารถทำได้ทันเวลาอีกต่อไป ยีนให้ริชาร์ดและเม็ดสีล็อกเข้าห้องระบายไอเสียข้างๆชั่วคราว ใครจะคิดเกี่ยวกับการกระทำนี้ทำให้ริชาร์ดค้นพบข้อความนี้ เชื่อมต่อกับท่อระบายอากาศในทุกเซลล์ เนื่องจากเขาตั้งใจจะหนีออกจากคุกไปคนเดียวคงไม่โอเคแน่นอน เขานึกถึงเดวิดทันที ดังนั้นไม่เพียงแต่สามารถเอาเปรียบดาวิดได้เท่านั้น คุณยังสามารถใช้ประโยชน์จากความสัมพันธ์ของเขากับจอยได้อีกด้วย ดังนั้นหลังจากการตรวจสอบอย่างกระทันหันนั้น เขาบอกเดวิดว่าเขาตั้งใจจะหนีออกจากคุก เพียงปีนออกจากหน้าต่างช่องระบายอากาศในห้องของคุณ พวกเขาสามารถหลบหนีออกจากคุกได้ ริชาร์ดทำตามที่เขาตั้งใจ โดยไม่คาดคิดเหตุการณ์หนึ่งได้ทำลายแผนการของเขา มีผู้แจ้งเบาะแสในโรงงาน ความสัมพันธ์ที่ผิดกฎหมายระหว่างเดวิดและจอย เพื่อควบคุมอันตราย ผู้คุมเปลี่ยนงานของเดวิดก็เปลี่ยนห้องให้เขาเป็นชั้นหนึ่งด้วย เฝ้าดูเดวิดถูกย้ายออกไป แผนการหลบหนีของริชาร์ดยังไม่เริ่มแต่ปีกของมันหัก แต่ความมุ่งมั่นของเขาไม่อนุญาตให้เขาล่าถอย เพื่อที่จะสามารถจัดการคุณจอยได้ เขาตัดสินใจที่จะดำเนินการเป็นการส่วนตัว การเข้ามาแทนที่ของเดวิดปลอบโยนหญิงสาวผู้ไม่มีความรัก ถึงแม้จะไม่สวยเท่าเดวิดก็ตาม เขาวาดภาพสัตว์เลี้ยงแสนน่ารักของเธอ ทำให้หัวใจของเธอเต้นรัวทันที เขายังมองเธอราวกับว่าเขากำลังชื่นชมงานศิลปะ สามีของฉันไม่เคยมองฉันแบบนั้น สมบัติ ฉันอยากวาดรูปให้คุณ จอยเริ่มซึมเศร้าอย่างรวดเร็ว ในเวลานี้ริชาร์ดบอกให้เธอทำทุกอย่างที่เธออาสา โชว์ดูจอยถูกจัดการ แต่ฉันต้องการที่จะหลบหนีได้สำเร็จ ริชาร์ดยังคงต้องการความช่วยเหลือจากเดวิด หลังจากนั้นเขาจำเป็นต้องคิดหาวิธีที่จะช่วยให้เดวิดกลับคืนสู่ที่เก่าของเขา ส่วนริชาร์ดเขามี ไอ คิว สูง นี่ไม่ใช่เรื่องยาก ก่อนอื่นเขารวบรวมกล่องไม้ขีดด้วยกัน ใช้กระดาษชำระคลุมไว้ จากนั้นใส่ไว้ในถุงพลาสติก เมื่อคุณลงไปชั้นล่างให้ส่งมอบให้ลูกน้องของคุณ เมื่อไม่มีใครอยู่ลูกน้องก็จุดไฟ โยนเข้าไปในห้องขังข้างๆริชาร์ด เพลิงไม่ดึงดูดความสนใจของผู้คุมเรือนจำได้สำเร็จ หลังจากนั้น เนื่องจากผู้สมรู้ร่วมคิดของริชาร์ดถูกไฟไหม้พวกเขาจึงถูกย้ายออกไป ดาวิดผู้ชอบธรรมก็กลับไปยังที่เก่าของเขา นี่คือสถานที่แห่งความหวาดกลัวของริชาร์ด ท่าทางสงบมาก แต่ภายในแอบควบคุมทุกสิ่ง นี้ ในที่สุดพวกเขาทั้งสองก็สามารถพูดคุยถึงวิธีการหลบหนีออกจากคุกได้อย่างง่ายดาย หากต้องการตัดช่องระบายอากาศที่ทำจากเหล็กชนิดนี้ ก่อนอื่นคุณต้องมีเลื่อย จอยเท่านั้นที่สามารถนำไอเทมชิ้นนี้ไปได้ ริชาร์ดจึงใช้ภาพวาดบุคคลเพื่อมอบให้เธอ ขอให้จอยนำเลื่อยจากด้านนอกเข้ามา และได้มอบแว่นตาที่มีไฟให้กับพระองค์ แม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งต้องห้ามก็ตาม แต่เพราะเขาไม่อยากทำให้ริชาร์ดผิดหวัง จอยรวบรวมความกล้าที่จะเห็นด้วย จอยใช้กำลังของเขาทุบเลื่อยให้หัก ยัดลงในถาดเนื้อ หลังจากซ่อนแล้วให้คลุมด้วยพลาสติกแรป เก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อให้แข็งตัว เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อไปทำงาน เธอส่งมอบเนื้อให้กับผู้คุมที่ปฏิบัติหน้าที่ บอกให้ฉันเอาไปให้นักโทษริชาร์ดต่อหน้าผู้คุมเรือนจำ ริชาร์ดเปิดถาดเนื้อ ที่คุณเห็นคือเนื้อแฮมเบอร์เกอร์ธรรมดาธรรมดา ผู้คุมคนใหม่จากไปอย่างสบายใจ เขาไม่ได้คาดหวังสิ่งนั้น วินาทีต่อมาริชาร์ดก็ใส่เนื้อแช่แข็งลงไปในน้ำ ฉันเห็นใบเลื่อยอย่างรวดเร็ว เขาให้เดวิดเพื่อนร่วมห้องของเขา เดวิดไม่พูดอะไรและทำตามทันที หลังจากจัดการไปได้สักพัก เลื่อยเกิดขึ้น จากนั้นเดวิดก็ขอตัวออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์และริชาร์ดอยู่ในห้องและเริ่มเลื่อย เพราะไม่อยากทิ้งร่องรอยใดๆ พวกเขาใช้แม่เหล็กเพื่อดูดเศษเหล็กทั้งหมดหลังจากการเลื่อย ขอบคุณการประสานงานของคนสองคน อย่างรวดเร็วหน้าต่างไอเสียทั้งสองข้างถูกเลื่อยและฉีกขาด ใช้เทปปิดรอยตัด ม้วนสีทาเดียวกัน รอจนกว่าจะแห้ง ไม่เห็นสิ่งผิดปกติอย่างแน่นอน รอจนกว่าจะมืด ทั้งสองเริ่มลงมือ ก่อนอื่นให้สังเกตโถงทางเดินเพื่อความปลอดภัย จากนั้นใช้เบาะรองนอนปลอมตัวเป็นหุ่นคนนอนหลับ สักพักก็ย้ายเตียง เปิดช่องระบายอากาศ หลังจากเข้าไปข้างในแล้วให้ย้ายเตียงกลับไปยังตำแหน่งเดิม สุดท้ายปิดหน้าต่างช่องระบายอากาศ ดังนั้น พวกเขาบุกเข้าไปในช่องระบายอากาศอย่างปาฏิหาริย์โดยไม่รู้ว่าปีศาจรู้ตัว แม้ว่านี่จะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นก็ตาม แต่มันทำให้ทั้งสองตื่นเต้นมาก เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีที่ไม่มีใครรู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน จากนั้นพวกเขาก็เริ่มสำรวจเส้นทาง ภูมิประเทศที่นี่ซับซ้อนมาก เหมือนเขาวงกตทั้งสองตัดสินใจแยกทางกันและดำเนินการไปสำรวจว่าข้อความนั้นมีลักษณะอย่างไร เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อพวกเขามาถึงผิวน้ำ แอบคำนวณเส้นทางที่คุณเดินทางเมื่อคืนนี้ มาตอนเย็น เดวิดเดินตามถนนเมื่อวานและสำรวจต่อไป แต่มีกำแพงกั้นขวางทาง หากจะก้าวต่อไปต้องทำลายกำแพง แต่อย่าแม้แต่คิดที่จะเอาค้อนเหล็กแบบนี้เข้ามาด้วยซ้ำ เมื่อเดวิดกำลังคิดหาทางแก้ไข ริชาร์ดเตือนเขาอีกครั้ง ทางเดินมีกล่องเครื่องมือ ข้างในคือทุกสิ่ง ก่อนอื่นคุณต้องรู้วิธีเปิดล็อกก่อน แล้วเดวิดก็หยิบค้อนเหล็กมาอย่างสะดวก วันและเดือนต่อมา ดาวิดเป็นผู้รับผิดชอบในการพังกำแพง และริชาร์ดมีหน้าที่ควบคุมจอย เพื่อรักษาความสัมพันธ์ของทั้งสามคนให้สมดุล เขารีบบอกเดวิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขากับจอย ฉันวางแผนที่จะเปลี่ยนเกมที่มีผู้เล่นสองคนให้เป็นเกมที่มีผู้เล่นสามคน เราต้องทำให้เธอสนับสนุนเรา คนฉลาดเช่นนี้ทำให้เดวิดก้มลงกับพื้น หลังจากนั้นริชาร์ดก็ช่วยพวกเขาส่งจดหมายรักและรูปถ่ายด้วย ทำให้จอยต้องตกอยู่ระหว่างชายสองคน ไม่มีทางออกไปได้ วันที่ยุ่งแต่ก็คุ้มค่า ยังไม่ทราบว่าเดวิดทลายกำแพงไปกี่อัน ในที่สุดวันหนึ่งเขาก็พบกำแพงด้านนอกเรือนจำ อย่างไรก็ตามผนังนี้มีเหล็กและซีเมนต์หนาสองเมตรติดอยู่ ถ้าจะพังก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยห้าปี ฉันคิดว่าริชาร์ดจะหยุด ริชาร์ดพูดอะไรบางอย่างโดยไม่คาดคิด คุณต้องการผลัดกันไหม ส่งค้อนนั่นมาให้ฉันเร็วๆนี้ ภายใต้คำแนะนำของริชาร์ด เดวิดเริ่มทุบกำแพง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา มือของเขาถูกเกาครั้งแล้วครั้งเล่า หลังจากสามเดือน มีรูใหญ่อยู่ที่ผนัง คืนหนึ่งเมื่อพวกเขาพยายามขุดกำแพง ทันใดนั้นท่อความร้อนที่อยู่ข้างๆก็ส่งเสียงแปลกๆ เดวิดรับรู้ถึงโอกาสใหม่ทันที รีบโทรหาริชาร์ดที่กำลังหลับสบายอยู่ในห้อง และบอกให้เอามือไปวางบนท่อทำความร้อน ทำไมไม่ปล่อยล่ะ ท่อความร้อนไม่ร้อนอีกต่อไป ปรากฏว่าเมื่อฤดูร้อนมาถึง ท่อความร้อนจะหยุดปล่อยอากาศร้อน ตอนนี้เพียงแค่เจาะรูที่ด้านบน คุณสามารถติดตามท่อนี้ออกไปได้ ดังนั้นจึงใช้เวลาเพียงเดือนเดียวเท่านั้นจึงจะหนีออกจากคุกได้ เพื่อชี้แจงว่าท่อหนีภัยด้านนอกเรือนจำอยู่ที่ไหน เช้าเมื่อไปทำงาน ริชาร์ดขอให้จอยออกไปสำรวจ ในที่สุดเขาก็พบว่าท่ายืนทั้งหมดของจอยมีที่กำบังอย่างดี นี่คือเรือนจำคลินตันที่มีความปลอดภัยสูงสุดในสหรัฐอเมริกา นับตั้งแต่ก่อตั้งเมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่แล้วไม่มีใครสามารถหลบหนีไปได้ ผู้คุมไม่เคยคาดคิดมาก่อนแม้แต่ในความฝัน ใต้ฝ่าเท้าของพวกเขา มีนักโทษ ได้แอบทะลุอุโมงค์ยาว สองร้อย เมตร เพียงขอบคุณเลื่อยขนาดเล็ก เดวิดใช้เวลา สาม สัปดาห์ในการแกะสลักท่อทำความร้อน เขารีบปีนเข้าไปข้างใน แล้วพบว่าไม่มีอากาศอยู่ในท่อ โชคดีที่เขาตอบสนองอย่างรวดเร็วและถอยออกไป ปีนออกมาก่อนที่คุณจะตาย จนกระทั่งท่อส่งลมพัดมาใหม่ เขารู้สึกปลอดภัยเมื่อเข้าไปข้างใน ในเวลาเดียวกัน ริชาร์ดวางแผนอย่างละเอียดหลังจากได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำ เพื่อให้สามารถขอให้จอยขับรถได้ ช่วยให้พวกเขาข้ามพรมแดนได้อย่างรวดเร็ว เขาเริ่มป้อนเค้กจอย บอกว่าเขาจะพาเธอไปเม็กซิโกเพื่อสร้างชีวิตใหม่ จอยคลั่งไคล้ความรัก เธอรู้สึกตื่นเต้นและตอบตกลงทันที ไม่นานนักเดวิดก็เลื่อยท่อทำความร้อนส่วนหนึ่งออก และพบว่ามัน ท่อน้ำที่จอยเหยียบไปก่อนหน้านี้ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีข้อผิดพลาด เขาหนีออกจากคุกเป็นครั้งแรก หลังจากกลับไปกลับมานับครั้งไม่ถ้วน ช่วยให้เขาคุ้นเคยกับถนนได้ดีขึ้น เพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมง มาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว จากนั้นเขาก็บอกข่าวดีนี้กับริชาร์ด พวกเขาทั้งสองแทบจะไม่สามารถซ่อนความสุขของพวกเขาได้ ตัดสินใจหลบหนีในคืนถัดไป เพื่อไม่ให้ผู้คุมต้องสงสัย ตอนเช้าพวกเขาก็ยังไปทำงานตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขณะที่ทำงานในโรงงานริชาร์ดได้พบกับจอย บอกเวลาและสถานที่หลบหนีให้เธอทราบ บอกเธอให้ตรงเวลามารับเธอ เพื่อให้แน่ใจว่ามีสภาพที่ดีที่สุด ทั้งสองคนเข้านอนเร็ว จนถึง สิบโมงไฟฟ้าจะถูกปิด ยามดึกปกคลุมทั่วทั้งเรือนจำ ตอนนี้ริชาร์ดและเดวิดกลับมารักกันอีกครั้ง พบกันโดยไม่ได้นัดหมายเพื่อซ่อมแซมเตียงและที่นอน เข้าไปในห้องใต้ดิน จากนั้นดันเตียงกลับสู่ตำแหน่งเดิม ทั้งสองคนหายตัวไปจากคุกโดยสิ้นเชิง แล้วพวกเขาก็ประสานกันอย่างลับๆ ในสถานที่กว้างขวางให้ก้าวเล็กๆ ในที่แคบๆให้คลานเข้าไป ไม่นานพวกเขาก็มาถึงชั้นใต้ดินด้านนอกเรือนจำ พวกเขายืนรออยู่ที่นี่จนถึงสี่ทุ่ม พวกเขาเพิ่งเปิดฝาบ่อออกไปอย่างระมัดระวัง ในที่สุดฉันก็สามารถสูดอากาศบริสุทธิ์และปลอดโปร่งได้ แต่บนถนนกว้างรถของจอยกลับมองไม่เห็น ปรากฏว่าจอยตั้งใจจะวางยาสามีของเธอ เมื่อนั้นฉันก็รู้สึกปลอดภัยที่จะรับคุณสองคนขึ้นมา โดยไม่คาดคิดเนื่องจากความเครียดที่รุนแรง ทันใดนั้นโรคหัวใจของเธอก็กำเริบอีกและสามีของเธอก็พาเธอไปโรงพยาบาล รอสักพักหนึ่งแต่ก็ไม่เห็นจอยปรากฏตัว พวกเขาทั้งสองไม่กล้าที่จะอยู่นาน แม้ว่าจอยจะบังคับให้พวกเขาปีนต้นไม้แต่พวกเขาก็ยังคงไม่เครียด ทั้งสองก็ฟื้นคืนความสงบอย่างรวดเร็ว ตัดสินใจวิ่งเพื่อข้ามชายแดนพอมีแสงสว่างก็เห็นเฮลิคอปเตอร์อยู่เหนือศีรษะ ดูเหมือนว่ามีการค้นพบการแหกคุกแล้ว แท้จริงแล้วเหตุการณ์นี้ดึงดูดความสนใจของรัฐบาล ผอ.ส่งกำลังตำรวจชุดใหญ่ ดำเนินการสำรวจและค้นหาสถานที่ต้องสงสัย เพื่อหลบเลี่ยงการจับกุม พวกเขาทั้งสองทำได้แค่รออยู่ในป่าลึกเท่านั้น เอาชีวิตรอดในป่า โชคดี ผ่านไป สิบห้า วันแล้ว ไม่มีตำรวจอยู่ข้างหลังอีกแล้ว ทั้งสองค้นพบห้องของเจ้าหน้าที่ตำรวจในป่า พวกเขาหิวอยู่ สาม วันจึงเคาะประตูแล้วรีบเข้าไป ในที่สุดก็สามารถทานอาหารได้ครบมื้อ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ผู้อื่นค้นพบว่าไฟเปิดอยู่ พวกเขาซ่อนตัวอยู่ในเต็นท์ดูข่าวในทีวี ตอนนั้นเองที่ตำรวจพบว่าพวกเขากำลังมองไปผิดทาง ทั้งสองถอนหายใจด้วยความโล่งอก ใครจะคิดว่าเช้าวันรุ่งขึ้น เรนเจอร์หันกลับมา โชคดีที่พวกเขาวิ่งหนีทันเวลา เอาปืนของเรนเจอร์ไปอย่างสะดวก วันที่ ยี่สิบ ของการหลบหนีออกจากคุก ความแข็งแกร่งทางกายภาพของคนสองคนและจะพังทลายลงอย่างสมบูรณ์ บางทีก็สัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่าง ริชาร์ดเริ่มใช้แอลกอฮอล์เพื่อทำให้ตัวเองชา ตรงกันข้ามเดวิดดูตื่นตัวอย่างยิ่ง ระหว่างทางอย่าลืมใช้แป้งสีกลบกลิ่นนะคะ ต่อมาพบรถตำรวจจอดอยู่ข้างถนน ริชาร์ดแนะนำให้ฆ่าตำรวจเพื่อขโมยรถ หลังจากฟังแล้วเดวิดก็คิดว่าเขาบ้าไปแล้ว ริชาร์ดโดยไม่คำนึงถึงการแทรกแซงเขาก็รีบไปข้างหน้า ผลยังไม่ถึงจุดที่รถทิ้งไว้ รอจนกว่าเขาจะหันมา พบว่าดาวิดหนีไปหายตัวไป จากนั้นทั้งสองก็แยกทางกันและวิ่งหนีไป ริชาร์ดซ่อนตัวอยู่ในรถโดยลำพังและนอนหลับไปหนึ่งวัน วันรุ่งขึ้นก็ซุ่มโจมตีหญ้าข้างทาง พยายามขโมยรถที่ผ่านไปมาผลของการกระทำนี้ทำให้เขาต้องถูกเปิดโปง ดึงดูดกองกำลังตำรวจขนาดใหญ่ ริชาร์ดซ่อนตัวอยู่ในหญ้าใกล้ๆเท่านั้น แต่ตำรวจก็พบเขาอย่างรวดเร็ว ด้วยความตื่นตระหนกเขาจึงเปิดฉากยิง โดนตำรวจยิงอีกแล้ว และเดวิดไม่ได้เดินตามรอยเท้าของริชาร์ด ภายในสองวันเขาวิ่งได้ แปดสิบ กิโลเมตร เมื่อเขากำลังจะข้ามแดน ถูกค้นพบโดยตำรวจสายตรวจ วินาทีต่อมาเดวิดก็เริ่มวิ่งเพื่อเอาชีวิตรอด สุดท้ายเขาก็ยังหนีกระสุนของตำรวจไม่ได้ เมื่อมาถึงจุดนี้มีผู้หลบหนีออกจากคุกได้สองรายเสียชีวิตหนึ่งรายและบาดเจ็บหนึ่งราย ในที่สุดเดวิดก็ถูกนำตัวกลับเข้าคุก วางไว้ในห้อง วี ไอ พี เพื่อเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจอยก็ช่วยพวกเขา และพวกเขาก็ไม่สามารถหนีจากการลงโทษตามกฎหมายได้ ถูกตัดสินจำคุก แปด ปี มันคุ้มค่าที่จะกล่าวถึง ภาพยนตร์เรื่องนี้จำลองเหตุการณ์หนีคุกในปีนั้นขึ้นมาใหม่ เมื่อไปสถานที่ถ่ายทำก็เลือกเรือนจำคลินตันด้วย มีตำรวจมากมายที่ตามหาในชีวิตจริง ในที่สุดเราก็สนุกกับการวาดภาพของริชาร์ดระหว่างที่เขาอยู่ในคุก